ทุเรียนหนาวตายคืออะไรทุเรียนหนาวตายเป็นอาการยังไง คนทางอีสานคนทางเหนือก็เห็นว่าน้ำเนี่ยมันเย็นมากแล้วไม่กล้าให้น้ำกับทุเรียนกลัวทุเรียนจะหนาวตายนี่คือสาเหตุหนึ่งที่ทุเรียนตายนะครับ อาการที่ตายไม่ใช่ว่าเย็นตายนะครับขาดน้ำตาย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่วันเสาร์เล่าทุเรียนกับผมสว่างภูคลองแถวครับ อี พี ที่ สามสิบห้า นะครับทุเรียนหนาวตายคืออะไรมีวิธีแก้ไขยังไงนะครับวันนี้ตามผมมานะครับผมจะเล่าให้ฟังนะครับคือทุเรียนที่ปลูกอยู่จันทบุรีอยู่ชุมพรนครศรีโซนนั้นจะเป็นคือฝนเยอะแล้วก็ความหนาวมีนิดหน่อยนะครับมีนิดหน่อยคือถ้าเป็นทางใต้ไม่ได้ใส่เสื้อกันหนาวเลยแต่ถ้าทางระยองจันทบุรีตราดอาจจะมีบ้างบางปีที่ต้องใส่เสื้อกันหนาวประมาณสักอุณหภูมิสักสิบสามองศานี่ผมก็ว่าถือว่าลงเยอะแล้วนะครับคงไม่ต่ำกว่าสิบองศาฝั่งทางจันทบุรีระยองตราดก็เลยไม่มีปัญหาเรื่องทุเรียนหนาวตายแต่พอทุเรียนขึ้นมาปลูกที่ภาคอีสานภาคเหนืออุณหภูมิจะต่ำประมาณแปดองศาลงโลสุดก็ไม่คงจะไม่ถึงห้าองศาแต่มีน้อยปีมากที่จะลงมาที่ศูนย์องศาคือจังหวัดเลยนะครับแต่เป็นต้องยอดเขานะครับทุเรียนหนาวตายเป็นอาการยังไงนะครับทุเรียนที่ภาคอีสานส่วนใหญ่จะเป็นทุเรียนอีสานเหนือก็มีบ้างนะครับคืออีสานนี่ลมหนาวท่านผู้ชมมาอีสานนะครับอีสานเนี่ยผิวแห้งเลยนะครับผิวแห้งปากแตกยิ้มไม่ได้นะครับฤดูหนาวนี่เพราะว่าความชื้นในอากาศมันน้อยเวลาลมมาเนี่ยทุเรียนก็จะคายน้ำเยอะพอคายน้ำเยอะก็จะเกิดการสูญเสียแล้วท่านผู้ชมที่ปลูกทุเรียนนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับอยากให้แชร์นี้ไปถึงคนที่ปลูกทุเรียนแก้ปัญหาไม่ตกว่าแก้ยังไงเพราะขนาดผิวเรายังแห้งนะครับถ้าทางชายฝั่งทะเลนี่ความชื้นก็จะเยอะพอลมทะเลพัดมานี่ผิวมันจะรู้สึกมันเหนียวเพราะว่ามันมีความชื้นในอากาศสูงคนทางอีสานคนทางเหนือก็เห็นว่าน้ำนี่มันเย็นมากแล้วไม่กล้าให้น้ำกับทุเรียนกลัวทุเรียนจะหนาวตายนี่คือสาเหตุหนึ่งที่ทุเรียนตายนะครับส่วนที่ท่านผู้ชมเห็นด้านหลังผมนี่นะครับอยู่ด้านหลังผมนี่นะครับฤดูหนาวนี่นี่อยู่ที่นี่ริมเขื่อนนะครับนี่ลมเอื่อยๆท่านผู้ชมเห็นใบเลยครับใบมันเริ่มลมแล้วนะครับลมหนาวจะลมที่อีสานเนี่ยเขาเรียกว่าอ่าหนาวลมที่เรนู <laughs> เคยฟัง เพลงไหมครับที่นี่หนาวแล้วก็ลมเย็นอากาศแห้งผมให้น้ำเช้าเย็นนะครับช่วงเดือนกุมภานี่ขอให้มีลมหนาวมาเดือนพฤศจิกานี่พฤศจิกาจนถึงกุมภาเนี่ยผมให้น้ำส่วนนี้ผมให้เช้าเย็นเลยน้ำจะเริ่มให้ประมาณสักเก้าโมงสิบโมงเพราะว่าผมใช้แสงโซลาร์เซลล์เก้าโมงสิบโมงเช้าแล้วก็เริ่มให้น้ำพอให้น้ำเช้าเย็นเช้าเย็นพอหมดฤดูหนาวผมจะให้น้ำวันละรอบนะครับประมาณสามสิบนาทีวันละรอบเพราะว่าสปริงเกอร์ผมเนี่ยยังเป็นหัวแบนอยู่นะครับยังไม่ใช่หัวส่ายนะครับอาการที่ตายไม่ใช่ว่าเย็นตายนะครับขาดน้ำตายเพราะว่าต้นไม้คายน้ำเยอะแล้วดูดน้ำขึ้นไม่ได้นะครับแก้ไม่ยากนะครับแล้วก็ยังให้ปุ๋ยเหมือนเดิมยังให้ฮอร์โมนเหมือนเดิมฮอร์โมนฉีดทุกสิบวันสิบห้าวันครั้งก็ยังดีนะครับอ่าใบจะสวยการสังเคราะห์แสงจะดีแต่ปุ๋ยเนี่ยผมให้เดือนละครั้งผมให้อินทรีย์วันที่หนึ่งวันที่สิบห้าผมให้หกสามห้าผมจะให้เป็น step เพราะว่าอินทรีย์ดินบ้านเรามันไม่มีความอุดมสมบูรณ์ต้องให้อินทรีย์ต้นขนาดนี้นะครับต้นละสามกิโลต้นเล็กตั้งกิโลนึงอ่าสองกิโลแล้วก็ครึ่งกิโลนะครับให้เยอะไม่เป็นไรอินทรีย์แต่เคมีต้องดูกฎเกณฑ์นะครับถ้าต้นระดับเข่าเนี่ยให้ประมาณสักกำมือหนึ่งห่างจากโคนต้นคืบหนึ่งต้นระดับเอวก็สองกำมือสามกำมือขึ้นมาผมการันตีนะครับว่าทุเรียนหนาวตายไม่มีขาดน้ำตายนะครับส่วนใหญ่แล้วเราไม่กล้าให้น้ำฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมหวังว่าที่ผมคุยวันนี้วันเสาร์เล่าทุเรียนอากาศหนาวกำลังจะมาต้องเตรียมปั๊มน้ำเตรียมแหล่งน้ำอ่าส่วนปุ๋ยหรือฮอร์โมนให้ปกตินะครับสวนผมบางคนอาจจะบอกว่าจริงๆภาคอีสานนี่สามารถทำทุเรียนออกนอกฤดูได้ตลอดเพราะว่ามีช่วงที่ฝนทิ้งช่วงเป็นเดือนซึ่งไม่ค่อยมีทางใต้ซึ่งทางภาคตะวันออกไม่เคยมีฝนขาดช่วงเป็นเดือนไม่มีสิบห้าวันเนี่ยสิบวันเขาเปิดตาดอกได้แล้วนะครับถ้าใบเราสมบูรณ์เนี่ยสามารถทำทุเรียนออกนอกฤดูทุเรียนทวายแต่ถ้าเรามีความรู้ความสามารถนะครับผมถึงแนะนำว่าควรจะเปิดตาดอกได้แล้วเดือนเดือนตุลาต้นเดือนตุลานะถ้าใบสวยนะครับถ้าใบได้สักสองรุ่นสามรุ่นเปิดตาดอกต้นเดือนตุลาเลยแล้วของเราจะมาออกดอกพฤศจิกาธันวาเนี่ยของภาคตะวันออกเก็บผลผลิตหลังสงกรานต์ถ้าเราสามารถออกก่อนสงกรานต์ได้นี่นะครับทุเรียนกิโลละสองร้อยนะครับสองร้อยขึ้นนะครับนี่ผมถึงบอกว่าอีสานนี่มีศักยภาพในการทำทุเรียนมากนะครับอย่าลืมนะติดตามผมนะครับทุกวันเสาร์ผมจะมาเล่าทุเรียนเกี่ยวกับทุเรียนอย่างเดียวแต่ถ้าท่านไหนอยากจะไปชมเรื่องอ้อยมันสำปะหลังพืชอย่างอื่นไปวันอาทิตย์นะครับวันเสาร์จะเล่าทุเรียนวันอาทิตย์จะเป็นสัพเพเหระพืชทุกชนิดจะไปอยู่วันอาทิตย์จันทร์อังคารไปนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับอย่าลืมติดตามผมทุกวันเสาร์นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ